อยู่กับเกมหนอนใน Roblox นะ ว่าจะ cast นานแล้วแหละแต่แบบลืม นี่แหม่โคตรเท่ เท่จัด มี PVP ด้วยไป PVP กันดีกว่า น่าจะ ได้อยู่ฟับ เดี๋ยวโอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ชนเอาตัวอะไรวะน่ะ ไปนะครับเข้า PVP แป๊บ ไปตัดหน้าคนดีกว่า ยาว12นะตอนนี้ เราจะเริ่มเลาะกินกล้วยกินอะไรขอบๆไปก่อนแล้วกันนะ อร่อยอร่อยมา กินไปก่อนค่อยค่อยกินไป เอ้ยจุ๊บจุ๊บอ่ะเรียบร้อย ชนหนอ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 เรียบร้อยเสร็จเราค่อยๆเลาะกินข้างๆมาก่อนแล้วกันมันเป็นวิถีชีวิตของหนอนน้อย เลาะครับเลาะ อร่อยสับปะรด แอปเปิ้ลกล้วย เลาะก่อน เอ้ยมาดิมาดิชนหน่อยชนหน่อย ตอนนี้ยาว19ละอยู่ที่12แล้วตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่12ละ เอ้ยชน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 เปล่าชนเปล่า ว่ามันไม่ชนว่ะ ชนดิไม่ชนวะ เฮ้ยมันไม่ชน ค่อยๆเลาะกินขอบๆไปก่อนแล้วกัน มับกล้วยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล องุ่น องุ่น ไอ้นี่ยังไม่เอายังไม่เอายังไม่บวก เอ้ยเรียบร้อยป่ะชนไหม ชนไหม เสร็จกู เรียบร้อยเอ้ยชนไหม ชนไหม ชนปะ ชนปะ โอ้ยนี่มันโดดหลบทันอุ้ยกูแตกโอ้ย กูแตกโอ้ไปชนห่างมันสิเอาใหม่ อยู่ที่13อยู่ โอ้โหแตกเลยเอาใหม่ เอาใหม่ไม่เอ้ยตัวเล็กไปเปล่า เดี๋ยวหาเลาะกินแถวๆนี้ดีกว่า มันโดดได้มันโดดได้ เดี๋ยวหาเลาะก่อน หาเลาะก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไป PVP ค่ะหาเลาะกินแถวๆนี้ก่อน ของพวกนี้แม่งก็ไม่ค่อยขึ้นให้กินซะด้วยดิ เลาะไปก่อนแล้วกัน จีเนียสไปละเข้า PVP เลยไม่สนละ มาเข้า PVP เลย ไอ้เชดเอ้ย มึงโดนกูแน่ ความยาวเรา21อ่ะโอ้ยนั่นความยาว76เชี่ย ไอ้นี่มันเป็นไรหลุดอ่ะ ตัดหน้ามันได้ไหม โอ้ตัดหน้าไม่ได้ เฮ้ยเหยื่อเหยื่อ เหยื่อ เหยื่อ เสร็จกูเอาใครชนกูวะ ใครชนกูไม่มีเว้ย ไอพวกนี้ช่ำชอง เราก็ ค่อยๆเลาะกินไปเรื่อยๆมับมับมับ14แล้ว14แล้ว อร่อยอร่อย ว้าใครแตกเอาใครมาชนกูเนี่ยโอ้เรียบร้อยดิเสร็จกู ใครแอบมาซนฉัน เลาะครับเลาะไปเรื่อยๆครับ มับ มับเอ้ยตรงนั้นตรงนั้นโอ้โหเหี้ย โคตรจะเยอะ เลาะครับเลาะเลาะไปเรื่อยๆครับ เลาะเลาะเลาะ เลาะไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ต้องรีบ เลาะไป มีคนแตก มับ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 โอ้โห อิ่มบอกเลยอิ่มที่10แล้วที่10แล้ว อิ่ม อิ่มเลยทีเดียว ค่อยๆเลาะไปฮะจังหวะนี้เพลินครับเพลิน เพลินฮะเพลิน มับ ตีเนียด เพลินเพลิน เพลินมันเพลินจริงๆเลย ตัดหน้าเขาซะหน่อย เพลินเพลิน เอ้ยเฮ้ยที่9แล้วที่9แล้วที่9แล้ว ที่9แล้วเรียบร้อย ที่9แล้วที่9แล้วที่9แล้ว โอ้ที่10อีกแล้วว่ะใครมันมาแซงวะ ที่9แล้วที่9แล้วที่8แล้วที่8แล้วมีคนตุยมีคนตุย ล่าสุดมีคน ล่าสุดมีคนตุย
มันไอ้นั้นแม่มากินข้าว
เรียบร้อยโซนกู นี่เสร็จเสร็จ เสร็จที่7แล้วที่7แล้ว ที่7แล้วที่7แล้ว ที่7แล้วที่7แล้ว มับ มับ ชนเปล่าชนเปล่า เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาใจยังครับวัยรุ่นเราจะไม่ชนกัน ชนป่ะ โอ้ยกูแตกโอ้ เชยกูแตก โอ้จบแล้ว เอาใหม่ ไป PVP ใหม่ โดดไป PVP แบบ โดดไป PVP ใหม่แบบ แขนว่ะแขนนี่ขี้แขน แขนแขน แขนจัดแขนจัด มา สู่ PVP อีกหนึ่งรอบอีนี่ใช่ไหมที่มันฆ่าเราเมื่อกี้ เสร็จแล้วไหม โอ้มันไม่ตายวะ มา ค่อยกินไปแล้วกัน ใครตายไอ้ชิ้นนั้นลาดกูโอ้ของกูโอ้ ไอ้เวน เหลือ2ตัวแล้ว ชิงความเป็นหนึ่งใน PVP ชิงความเป็นหนึ่งใน PVP ชิงความเป็นหนึ่ง มับมับ ชิงความเป็นหนึ่งใน PVP เว้ย มาเด้ ใจเย็นๆรอก่อน กระโดดงับหน้ากันวะ เฮ้ย โอ้โหไอ้ชิ้นนี่ไว แน่มีม้วนตัวหลบ มาเด้ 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 มาดูกันว่าใครจะได้กิน โอ้ยกูเตะโอ้ อะไรของไม่เองวะ ชิ้นนี้ตึงชิ้นนี้ตึงเอาใหม่ เฮ้ยภูเขาอาหารมาไปดูซะหน่อย อาจจะเป็นที่ฟาร์มดีกว่า PVP ก็ได้ ต้องไปลอง มา อุ้ย เยอะอยู่ ของมันเยอะเหรอ อ๋อมันขึ้นไม่ได้อ๋อ ต้องค่อยๆขึ้นทีนะ โอ้ยโอ้โหมันบวกเยอะนี่หว่า ภูเขาอาหาร อ๋อมันบวกเยอะ เชี่ยกูติดโอ้กูติดเฮ้ยได้อยู่ กระโดดงับ กระโดดงับแบบตึงๆสับปะรด เฮ้ยกล้วย อ๋อมันขึ้นยากเว้ย โดดแดกโดดแดก โอ้นี่มันบล็อก Minecraft ชัดๆเจ้าไม่รู้จักเซียน Minecraft ซะแล้วโดดมับ โอ้ยไอ้กล้วยอันนี้น่าจะได้เยอะว่ะ ลองกัน โอ้โหโอ้ยได้อยู่ ได้4เลย มับ มับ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  โอ้ยได้เยอะจัง28แล้ว28แล้ว28แล้ว โอ้โหเต็ม เต็มเต็ม เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลโอ้ยล่วงว่ะเชย เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล บวก4เลาะก่อน ในนี้มีเปล่าวะ โอ้ไม่มีไม่มี มุดออกเลยครับไม่มีครับไปข้างนอกดีกว่า เอาสัก30ก็พอแล้วนะ อย่าไปเอาเยอะ เต็มคาราเบล นอนน้อย แย่งกันแดก เจเนียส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 บวกรัวๆฮะ บวกรัวๆโอ้ยข้างล่างมันมีคนกินเสร็จเสร็จเสร็จ30แล้วโอเคพอก่อนละกัน เกมนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนุ่นได้เพชรด้วยโอ้โหดูอาหารสิ เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เอาแล้วกูม้วนเป็นอะไรเนี่ย โอเคเกมนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะไปแล้วจุ๊บๆ